เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้พามาดู CT125 ครับ เป็น 2 รุ่นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นสีแดง City Trail ครับ ส่วนสีน้ำตาลคันนั้นจะเป็น Country Trekking ครับ นี่เป็นวันหยุดที่ คนให้ความสนใจกันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะชนไทยนะครับ ญี่ปุ่น ฝรั่งนะครับ มากันหมดทุกเชื้อชาติชนชั้นนะครับเพราะว่ารถมันสวยจริงคุณ นะรถมันสวยจริงครับเพื่อนๆ อย่าหาว่าอวยเลยนะครับ ยังอยากได้เองเลยสักหนึ่งคันครับ อันนี้เป็นตัวแต่งนะครับ จริงไฟหน้าของเขาเนี่ยมันจะคล้ายกับ มันคือไฟหน้ามังกี้แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่โครเมียมนะครับเป็นสีดำเงาแทน อันนี้เป็นของแต่งนะฮะก็ซื้อรถเปล่าแล้วก็เปลี่ยนกันได้ เพราะว่าตัวCity Trail กับ Country Trekking เนี่ยมันขายหมดไปแล้วนะครับ มันขายหมดไปแล้ว ชิ้นนี้นะครับเป็นโลหะนะครับอันนี้กระบอกโช้คแผงข้อต่างๆ ตัวแกนโช้คนะครับ มันจะมีพลาสติกหุ้มมาให้นะครับ เป็นพลาสติก เกรดแบบ เหมือนดีกว่าท่อเครื่องซักผ้าไม่มากนะฮะ เอาไว้กันฝุ่นนะครับ เวลาไปลุยๆ ตัว CT125 ครับ ตัว Standard เองก็ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ นี่ของแต่งนะครับดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็ มี ABS ด้านหน้าให้นะครับ ปั๊มเบรกนิชชินทั้งหน้าหลังเลยนี่ครับให้ ABS มานะครับ ตัวบังโคลนเองเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องดีดครับ มียางกันดีดมาให้ยางกันดีดนี่ถือว่าเกรดดีเลย นะครับ เกรดดีเลย ตัวนี้เป็น City Trail ครับ City Trail Urban Trail นะฮะไม่ใช่ City Trail Urban Trail หมดไปแล้วนะครับ มันเป็น Limited ที่มี 100 คันนะฮะ Country Trekking เนี่ยมี 50 คัน กระจายขายทั่วประเทศฉะนั้นหมดแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เฟรมมันนะครับ เป็นพลาสติกครอบนะครับ เป็นพลาสติกที่ครอบไว้เฟรมจะอยู่ด้านในนะอีกทีหนึ่ง ตัวเปลที่อุ้มเครื่องนะครับ ตัวเปลที่อุ้มเครื่องตรงนี้จะมี การติดตั้งในส่วนของ ตัวกันแคร้งกันดีดเนี่ยมาให้แล้วนะครับ ในตัว Standard ก็มีมาให้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตัวแต่งนะครับ ตัว Standard ก็มีมาให้แล้วเหมือนกัน เครื่องนะครับ เครื่อง 125 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ อันนี้เป็นของแต่งนะครับ ข้อฝั่งนี้ของ H2C ท่อเดินยาวขึ้นมาขนาดนี้เลยนะฮะยาวมากบึ้มบึ้มถึงใจ มีตัวสตาร์ทมือแล้ว แล้วก็มีสตาร์ทเท้านะครับ ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดหรืออะไรนะครับ มีให้ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นเหล็กเลย เป็นเหล็กเลยนะครับ พักเท้ายางนะครับ ตัวแบตเตอรี่จะซ่อนอยู่ใต้นี้ครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะ ชุดแต่ง ซื้อเพิ่มนะครับไม่แพงตัวปลอกแฮนด์เองกับตัวตุ้มปลายแฮนด์เองอันนี้ก็เป็นชุดแต่ง นะครับฝาปั๊มเบรกของแต่งนะฮะแต่ว่า handlebar สีดำเงาเนี่ยเป็น standard นะครับ กระจกครับทรงเหมือน Monkey แหละแต่ว่าเป็นสีดำด้านอันเนี้ยเบิกไปใส่อยากเบิกไปใส่ Monkey อ่ะ นะอยากเบิกไปใส่ Monkey เลยเพราะว่าสวยนะฮะเนี่ยพอ Monkey จะเป็นโครเมียมนะครับแบบด้านบนแต่อันนี้จะเป็นดำด้าน อยากได้ไปใส่ Monkey เลยอะ เบ้าไฟเลี้ยวของเขานะฮะจะอยู่แขวนอยู่กับแฮนด์แบบนี้ครับ การ์ดแฮนด์ก็ของแต่งครับ Barkbuster เป็นการ์ดแฮนด์แบบลอยตัวนะครับไม่ได้เข้าไปที่ปลายแฮนด์นะครับเอ๊ใส่ Monkey ได้ไหมนะสวยว่ะนะฮะ อยากได้ไปใส่ Monkey เลยอะ เดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวไปดู ท่อไอเสียครับสูงมากสูงเกือบเท่าตัวไฟเลี้ยวท้ายเลยนะครับเป็นขนาดเล็กนะครับแต่ว่าด้วยทรงของมันนะเหมือน CT 200 เมื่อก่อนเลยนะครับ ยางครับจะเป็นยาง ที่เป็นยางในนะครับมียางในล้อหลัง17ครับยางเป็นของ IRC นะครับ80 90 17ครับ ล้อหน้าก็17นะครับ80 90 17เหมือนกัน มีทับทิมอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะตรงนี้ ถังน้ำมัน 5.4 ลิตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองลิตร ลิตรนึงเนี่ย 66.7 กิโลนะครับ โคมไฟท้ายสวยมากคุณนะฮะ ดีไซน์มาดีมากไม่ได้ว่าทื่อๆนะข้างในเห็นไหมว่ามันมีการ เดินนะครับร่องต่างๆ ดีไซน์สวยรอดูเหมือนกันว่าจะเอาไปใช้ในรุ่นไหนอีกนะครับ ส่วนที่อยู่ใต้ท่อครับตรงปล่องตรงนี้นะครับจะเป็น ฟิวฝัดของน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกหลัง บังโคลนท้ายนะครับจะเป็นพลาสติก ครับมีกันดีดมาให้ ครับ พลาสติกตัวด้านในเองก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับก็ ง่ายต่อการ maintenance ดีนะครับ อันนี้เป็นบังโซ่แต่งของ H2C นะครับใส่มาให้ใน Urban Trail อันนี้ก็เป็นของแต่งครับใส่อุปกรณ์ซ่อมบำรุงเบื้องต้นต่างๆครับ แล้วก็จะใช้วิธีไขด้วยหกเหลี่ยมนะครับซึ่งหกเหลี่ยมเนี่ยอันนี้จะอยู่ในใต้เบาะนะครับ True Box อันนี้สวยจริงๆนะถือว่าไอเดียดี อันนี้ด้านข้างนะครับจะเป็น ท่อ ID นะครับเป็นแบบ snorkel อ่ะเหมือนรถ 4 wheel นะครับขึ้นมาสูงเลยฉะนั้นน้ำท่วมกรุงเทพนะครับลุยได้สบายเนี่ย คือขี่รถจนตูดเปียกไปแล้วนะครับแทบไม่รู้ตัวแต่รถก็ยังไม่ดับเพราะว่า ท่อหายใจเขาอยู่สูงมากนะฮะแหลกหลังนะครับขนาดใหญ่ อันนี้สีแดงสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็จะมีน็อตยึดด้านหลังนะฮะ2ตัว อย่างนี้นะครับก็ถ้าจะถอดออกก็ปลด เห็นง่ายๆเลยนะครับถอดออกได้ นี่ของแต่งนะครับนี่ของแต่ง ถอดออกได้นะครับถ้ามันใหญ่ไปนะครับอยากให้มันดู slim ขึ้นเนี่ย ก็เปลี่ยนนะครับเป็น rack สั้น rack เล็กนะครับจะ ใส่เบาะคนซ้อนก็ใส่ได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าท่อข้างหลังเนี่ย มัน ไม่ได้ทำมาให้ซ้อนนะครับมันไม่เหมือน C กับ Monkey ที่มันเป็นจดทะเบียนที่นั่งเดียวแหละแต่ว่ามันยังพอซ้อนได้นะครับโช้คตัวนี้ครับเป็นโช้คเดิม นะฮะธรรมดาเบากุญแจนี้ไว้ไขนะครับสำหรับเปิดเบาะก็จะเป็นฝาถังน้ำมันครับนี่กุญแจ ก็จะเหมือน Monkey นะฮะ เปิดฝาถังน้ำมันครับขนาด 5.4 ลิตรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปคือ ตัวหกเหลี่ยมนะครับไว้ไขกล่องเครื่องมือครับ นี่สติกเกอร์เขามีแบบ สากๆหยาบๆนะครับ CT125 เกียร์วนนะฮะ พักเท้าครับมีให้ทั้ง center stand และ side stand ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับมาอย่างนี้เลยนะครับ มือประกงประกับอะไรเนี่ยคุณภาพ เท่ากับพวก Monkey เลยนะครับของดี ส่วนเรือนไมล์ครับก็เป็นเรือนไมล์ Monkey นะครับเหมือน Monkey เลยแต่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนนะครับจากสีโครเมียมเนี่ยเปลี่ยนเป็นดำนะครับแล้วก็กรอบด้านข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันและที่สำคัญครับเพิ่ม ABS เข้ามา นี่ครับ Urban Trail นะครับไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับตัว Country Trekking ครับอันนี้ นี่ inspire มาจากแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยเพราะว่านี่ครับ รถต๊อกต๊อกไปตกปลานะครับก็จะมีของแต่งที่เพิ่มเข้ามาเยอะกว่าตัวUrban Trail นะครับสำหรับ Country Trekking อาจจะมีพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยครับ ของแต่งก็จะเยอะกว่าครับราคาก็จะแพงกว่าครับตัวนู้นอยู่ 90,000 กว่าตัวนี้ก็อยู่แสนนิดๆครับแต่ว่าทั้ง2คันนี้เป็น limited นะครับและปัจจุบันก็คือ ขายหมดไปแล้วนะฮะ มาดูกันดีกว่าครับเหมือนกันครับโคมไฟ LED แบบ Monkey เรือนไมล์แบบ Monkey แต่เป็นสีดำเงานะครับ จะมีอย่างที่เห็นครับ Urban Trail มีชิ้นนี้ใช่ไหมครับ Country Trekking เพิ่มด้านบนนี้มานะครับ top ด้านบน ตัวสติกเกอร์แต่ง H2C ยังมีครับเหมือนกันสีสวยมากนะครับสีเหมือนสีทรายนะครับไม่ได้เทาไม่ได้เขียวไม่ได้น้ำตาลนะครับอย่างที่บอกไปครับข้อพลาสติกเนี่ยเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนปั๊มที่เราไว้เติมน้ำจากใส่ขวดอะนะ ยางล้อต่างๆครับอันนี้จะเป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดครับ การ์ดแฮนด์แบ็กบัสเตอร์ครับ ไฟเลี้ยวนะครับต่างๆเหมือนกันครับกับ Urban Trail เหมือนกันกับตัว Standard ครับอันนี้ก็เป็นของแต่ง นะครับติดมาให้นะครับใต้นี้ครับ ใต้ตรงนี้มันจะเปิดได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บแบตเตอรี่ครับ อันนี้จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนนะครับก้านพักเท้าไป แล้วก็มีนี่ครับการติดตั้งเพิ่มเข้ามาครับในส่วนของตัวที่เป็น แหลกใส่เบ็ดตกปลานะครับ เท่เลยแต่ว่าเบ็ดเนี่ยโชว์เฉยๆนะครับเบ็ดไม่แถมนะครับ กันโซ่ H2C ครับ เก้าอี้คิตาโกะ <laughs> อันนี้ซื้อเองนะซื้อแยก กระเป๋าหลัง Stream Tail ครับขนาดใหญ่เลยใหญ่เบลเลอร์เทอร์เลยนะฮะ ตัว rack หลังครับของตัว Country Trekking เนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นดำเงา โช้คครับโช้คหลังเขาจะให้เป็น Racing Bro นะครับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนโช้คนะ ปรับได้นะครับเห็นว่ามีการปรับค่าได้นะครับ Rebound Damping ต่างๆนะครับ ปรับได้หมด ไม่รู้ว่า ใช้กับ C ได้หรือเปล่านะครับเพราะตัว CT เนี่ยมันจะมีระยะยุบเยอะกว่า C อยู่ประมาณนึงนะครับ เท้าเบรกครับเป็นของแต่งนะครับครอบข้างเครื่องนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ มือนะครับปลอกแฮนด์ก็จะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับเป็นชุดแต่งเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับตุ้มปลายแฮนด์ ที่เป็นชุดแต่งเหมือนกัน อย่างที่เห็นป้ายครับโซนะฮะทุกสาขาครับหมดแล้วนะครับไม่ต้อง วิ่งไปนะครับตอนนี้ก็จะมีขายแค่ Standard ครับโดยตัว Standard ของเขาจะราคาอยู่ที่ 84,900 บาทครับมีขายทั้งที่ CUBHouse แล้วก็ที่ Wing Center แต่ก็จะแนะนำครับว่า CUBHouse มาทีเดียวจบนะฮะของตรงของแต่งเพราะว่าซื้อพวกนี้ ยังไงก็ต้องติดของแต่งนะครับอย่างที่ บอกไปแล้วแต่ตัว Limited ไอ้150 คันเนี่ยมันได้นี้ด้วย หมวกนะฮะเฮ้ยรอช้อนหมวกอยากได้ ถ้าเทียบกับ C เนี่ยงานมันจะไม่เนี้ยบเหมือน C นะครับงานมันไม่เนี้ยบเหมือน C ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วแหละว่า รถนะครับมันคนละสไตล์กัน นะฮะรถคนละสไตล์กัน ตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับเหล็กนะฮะเคาะให้ฟังกัน เนี่ยครับมา CUBHouse แล้วมันจะจบตรงที่ว่าคุณจะได้ดูรถแต่งด้วยถึงแม้มันจะขายหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปคือถ้าซื้อ C125 ครับมันจะมีของที่เรารู้สึกว่า ควรต้องใส่ตั้งแต่วันออกรถครับอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับ การ์ดโคมหน้าเนี่ย อันนี้เราก็รู้สึกว่าต้องมีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว บังเฟรมตรงนี้นะครับเป็น2ส่วนที่เรารู้สึกว่ายังไงก็ต้องมี นะครับส่วนไอตัวที่เป็นกันแข็งใต้ท้องเครื่องเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อ สบายปลอดภัยไม่ต้องกลัวหินดีดใส่นะครับง่ายๆแบตหมดก็ไม่ต้องกลัวครับแบตอยู่ตรงนี้นะครับมีสตาร์ทเท้ามาให้ นะรถเป็นรถที่เข้าใจง่ายๆทำเองได้ง่ายๆครับ โลโก้ครับคลาสสิก Honda นะครับ มี ABS ด้วยนะครับคือมีเรือนไมล์มี ABS นะครับเรือนไมล์ดิจิตอล สวยๆเลย มี2สีนะครับ ก็คือแดงกับสีทรายนะครับ ส่วนมังกี้มีหลายสีครับ <laughs> ก็ลองเลือกซื้อกันดูว่าสไตล์ไหน ตอนนี้คนให้ความสนใจ CT กันมากครับ ณ ปัจจุบันตอนที่เราอัดคลิปกันนะครับ ก็จะมีคิวที่ต้องจอง CT 125 เนี่ย ตัว Standard นะ ตอนนี้คิวรอประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ล็อตแรกทั้งหมดปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับ อย่างที่เอกมัยเนี่ย ล็อตแรกเข้ามา 10 กว่าคันก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับ ตัว Limited 150 คันก็ขายหมดแล้วทั่วประเทศไทยนะฮะ เหลือตัว Standard ครับ ก็ดูครับว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้า CUBHouse ก็ซื้อ Wing Center ได้นะ จองกับ Wing Center โปรดีมากครับ ดาว 20,000 ดอก 0.59 นะครับ หรือบางเจ้ามีดาว 0 บาทเนี่ย ดอกก็จะแพงหน่อยนะครับ ผ่อนน่ารักอะนะครับ น่ารักน่าใช้ ที่สำคัญคือเขาทำราคามาดีมากอะคุณ 8 นะ 8 กลางเองนะครับ คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ นี่เป็นไง จะเอา CT ไปดูมังกี้ซะแล้ว นี่ <laughs> แซวครับ โอเคครับ เท่านี้แล้วกันสำหรับ CT 125 นะครับ ถ้าถามเรื่อง performance เนี่ย ผมว่าผมซื้อรถประเภทนี้ ถ้าผมจะซื้อ CT 125 ผมไม่สนหรอกว่า performance มันเป็นยังไง แต่ถ้าจะให้บอกก็ต้นจัดกว่า C นะครับ เครื่อง 125 สูบเดียว ระบายอากาศ มี ABS Disc Brake หน้าหลังครับ ถ้าบอกว่าแพงเกินไปนะครับ เห็นว่ามีรถจีนราคาถูก 40,000 ที่ Copy Honda มา ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ ก็ลองเลือกกันดู จะซื้อแบรนด์ญี่ปุ่น เจ้าตลาดราคา 80,000 หรือจะซื้อของจีนนะครับ ที่ไม่รู้ว่าดูแลเราได้แค่ไหน ราคา 40,000 กว่าบาท ลอกดีไซน์ก๊อปกันมาเป๊ะๆเลยนะครับ ตอน Motor Expo ก็มาโชว์ไปทีนึงแล้วนะ ก็เลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าแบบไหนจะเหมาะ ถ้างบน้อยจะไปซื้อจีนสบายใจซ่อมง่าย พังก็ช่างแม่งก็แล้วแต่นะครับ ความต้องการแต่ละคนเป้าหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมขอจบที่ CT 125 ดีกว่า ถ้าถามว่าพูดว่าจบเนี่ยซื้อหรือเปล่าก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะไม่มีตังค์นะโอเค ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันได้ด้วยนะ มีความคิดเห็นอย่างไรครับ พูดคุยกันเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ